คุณเคยรู้สึกเหมือนกันไหมว่า ตลาดการเงินถือเป็นตลาดแห่งโอกาส แต่โอกาสจะเกิดขึ้นได้ต้องใช้เวลาศึกษาและทำความเข้าใจ ซึ่งใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควร แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะเรามีตัวช่วยที่จะทำให้คุณพบกับโอกาส ผ่านโปรแกรมอัตโนมัติ Copy Investor พร้อมนำเสนอผ่าน Copy Trading Platform Copy Trading Platform คือการคัดลอกสัญญาณซื้อขายจากเทรดเดอร์ที่มีกลยุทธ์ดีและตรงตามความต้องการของคุณ โดยระบบจะทำหน้าที่เชื่อมต่อกับเทรดเดอร์ที่คุณเลือก และคัดลอกกิจกรรมหรือคำสั่งการซื้อขายทั้งหมดไปยังบัญชีของคุณแบบเรียลไทม์ ซึ่งการดำเนินการระบบจะทำงานอัตโนมัติภายใต้บัญชีการซื้อขายของคุณตลอด 24 ชั่วโมง เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น ถ้าเทรดเดอร์ที่คุณเชื่อมต่อนั้นเขามีเงินทุน 10,000 ดอลลาร์ และคุณมียอดเงินน้อยกว่าเขา 4 เท่า หรือ 2,500 ดอลลาร์ ดังนั้นถ้าเทรดเดอร์ที่คุณเชื่อมต่อสามารถสร้างรายได้ 400 ดอลลาร์ คุณก็จะได้รับผลกำไรที่ 100 ดอลลาร์ ซึ่งระบบจะทำให้คุณสามารถมั่นใจกับผลลัพธ์ได้อย่างมืออาชีพเสมอ และที่สำคัญการใช้งานระบบนี้ทาง CopyInvestor จะไม่มีการคิดค่าบริการ หรือขอส่วนแบ่งจากผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก CopyInvestor ร่วมงานกับบริษัท broker ที่มีชื่อเสียง และมีใบอนุญาตที่เป็นหน่วยงานสากล ดังนั้นคุณสามารถเลือกที่จะเปิดบัญชีกับ broker และเชื่อมโยงมายังโปรแกรมของเราได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย ทั้งนี้ CopyInvestor ยืนยันว่าการสมัครเป็นสมาชิกกับเรา ไม่มีสัญญาผูกมัดใด ๆ และตอนนี้ถ้าคุณสนใจ คุณสามารถทดลองใช้โปรแกรมดังกล่าวด้วยเงินเสมือนจริง เพื่อทำความรู้จักกับระบบให้มากขึ้น ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา